สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่าน รับชม เส้นทางของม้าเหล็กกันครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่องเราด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เส้นทาง ของม้าเหล็กกันครับ หรือ รางรถไฟนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านบนครับ ไปดูบรรยากาศ สวยๆนะครับ มุมมองด้านบนนะครับ ว่าจะน่าชม สวยงามแค่ไหน ตรงนี้เป็น รางรถไฟนะครับ จากขอนแก่น มุ่งไปอุดรธานีนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นไปจังหวัดอุดรนะครับ ทางโน้นแหละครับ ยาวๆโน้นแหละครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ บรรยากาศสวยงามครับ ถ้าวันนี้เราโชคดี เราก็จะเห็นม้าเหล็กนะครับ วิ่งมาจาก ฝั่งในเมืองขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้า ไปจังหวัดอุดรกันนะครับ เดี๋ยวเรา มารอลุ้นกันครับ ว่าจะเห็นม้าเหล็กกันไหม หรือรถไฟกันไหมครับวันนี้ มาลุ้นไปด้วยกันครับ บรรยากาศสวยงามครับ รางรถไฟนะครับ เป็นรางเล็กนะครับ รองด้วย ท่อนไม้นะครับ ข้าง รางนะครับ ก็จะมี ต้นหญ้าต้นไม้นะครับ เขียวชอุ่มครับ ช่วงนี้หน้าฝน นะครับ สวยงามครับ บรรยากาศสวยงามครับ ร่มรื่นเย็นสบายตาครับ อากาศดีด้วยครับวันนี้นะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ อากาศเย็นสบายครับ เขียวขจีเขียวชอุ่มเลยครับ นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ด้านบนนะครับ มุมมองจากสะพานลอยนะครับ ตรงนี้ก็จะมุ่งไปจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับ ความสวยงามนะครับ ของธรรมชาติต้นหญ้า ต้นไม้นะครับ รอบข้างนะครับ เย็น สดชื่นสบายตานะครับ สวยงามครับ บวกกับท้องฟ้า ปกคลุมด้วยก้อนเมฆนะครับ ทำให้อากาศเย็นสบายนะครับ สวยงามเลยครับบรรยากาศ ช่วยให้ผ่อนคลายสบายใจ อ้าวได้ยินเสียงมาแต่ไกลแล้วครับ แล้วก็เปิดไฟมาแล้วครับ น่าจะใช่นะครับ วันนี้เราโชคดีครับ ได้เจอพี่รถไฟนะครับ ได้เจอรถไฟนะครับ หรือม้าเหล็กนั่นเองครับ มาแล้วครับ วิ่งออกมาจาก ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ มาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ดูความสวยงามนะครับ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวนะครับ มาแล้วครับ ใกล้เข้ามาแล้ว ชมพร้อมกันเลยครับ สวยงามครับรถไฟ เร็วมาก ของหนักครับ ยาวครับ สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ มุ่งหน้าไปนู่นครับ จังหวัดอุดรนะครับ ไปไกลนะครับ เร็วมากเลยครับ ตอนแล้วดูดูเหมือนช้านะครับ พอดูใกล้ๆ โอ้ น่ากลัวครับ เร็วมากนะครับ ไปแล้วครับ สุดลูกหูลูกตาแล้วครับ เข้าสู่อุดรธานีครับ ไปแล้วนะครับ สวยงามครับ วันนี้ได้ชมรถไฟนะครับ เอาบรรยากาศรถไฟมาฝากทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ และก็สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับผม